ช่วง Showcase สนับสนุนโดย น้ำแร่ธรรมชาติตราช้าง
ท่านผู้ชมครับ Showcase วันนี้อยู่กับโปรเชอรี่ที่สนาม Royal Golf ที่ลาดกระบังนะครับก็เป็นอีกหนึ่งสนามที่จริงๆแล้วใกล้กรุงเทพมาก มาจากบ้านเราทั้งสองคนมาแป๊บเดียวถึงนะ
20 นาทีค่ะพี่เจ
เพราะโดยบังเอิญนะสองคนนี้อยู่ใกล้กัน
ใช่
น่าจะอยู่ห่างกันสัก5 นาทีมั้ง
ใช่ค่ะสะดวกมาก
คิดว่า
ไม่ไกลเมืองเลย
<laughs> ทีนี้ในบรรยากาศของการถ่ายทำวันนี้ เรื่องราววันนี้ที่เราจะคุยกันเราเอาอุปกรณ์มาด้วย
ค่ะ
ถูกไหมเพื่อที่จะมาวัดค่าให้ดูว่าการเล่นกอล์ฟที่หน้าไม้สัมผัส
อืม
สะอาดกับไม่สะอาดเนี่ยมันมีผลต่อลูกกอล์ฟมากน้อยขนาดไหนมีผลต่างไหมธรรมดาแล้ว
ซึ่งเครื่องตัว Foresight ก็จะช่วยวัดทั้งระยะทั้งสปิน คือเราจะรู้เลยจากตัวเลขได้เลย ดูก็รู้เลย
ด้วยความเชื่อเป็นยังไงเพราะพี่เจก็มีความเชื่อว่าถ้าไม้สกปรก
อืม
มันน่าจะมีผลต่อลูกที่ออกไป
ค่ะ
พื้นสัมผัสที่หัวหน้าไม้มันสกปรกมันโดนลูกกอล์ฟ
มันโดนหญ้าโดนดินก่อนที่จะสัมผัสลูก
ในขณะที่ถ้าไม้สะอาด
ค่ะ
แห้งมันน่าจะมีผลในอย่างน้อยก็สปินน่าจะดีกว่านะ
มีประสิทธิภาพกว่าระยะกับสปินอันนี้เชอรี่คิดนะ แต่เดี๋ยวเรามา test กัน
เดี๋ยวเรา confirm ด้วยตัวเลขดีกว่า
คิดว่าระยะน่าจะดีขึ้น
โอเคเพราะฉะนั้นเดี๋ยวให้เชอรี่ลองดูก่อน
ได้ค่ะ
นะครับซึ่งปกติสถานการณ์เวลาเราเล่นเนี่ยเดี๋ยวเจหลบมาตรงนี้แล้วกัน
ได้
ก่อนจะตีจริงโดยทั่วไปเราก็จะสวิงลมกัน
ค่ะ
บ่อยครั้งนักกอล์ฟสวิงลมแล้วก็จะมีคราบอะไรสักอย่างเพราะบางทีขุดดิน <laughs> สวิงลมมีขุดดิน
สวิงโดนดินใช่ไหมคะ ถ้าหญ้าเปียกวันนั้นเนี่ย ก็จะติดทั้งดินเศษหญ้าอะไรมาหนักเลยค่ะ
ไหนลองเหมือนจริงเลยครับสวิงลมก่อนสักทีหนึ่งแล้วก็เดี๋ยวลองของจริงดูไหนดูหน้าไม้สิอ๋ออันนี้ไม่เปื้อนนะ
ไม่เปื้อนเลย
ไม่เปื้อนโอเค
วันนี้หญ้าดี
แต่คำว่าไม่เปื้อนเนี่ยมันอาจจะเปียกได้เพราะฉะนั้นเอาให้ชัวร์ๆเราเอาแบบสะอาดแน่นอนแห้งสนิท
วันนี้มาพร้อมมากเลยนะพี่เจอุปกรณ์
คือถ้ามันเปื้อนใช้แปรงได้ไง
ใช่
โอ
งั้นเดี๋ยวลองช็อตแรกแบบ clean
เค
เช็ดทำความสะอาดเรียบร้อยแล้ว
โอเคโอ้
โอ้
ไม่ซ้อมยังตีขนาดนี้
<laughs> แอบซ้อมมานิดนึงพี่เจ
เก่งเหลือเกิน ทานโทษนะเข้าธงมากเลยโอเคเพราะฉะนั้นตอนนี้เรามาดูตัวเลขกันหน้าจอตัวเลขก็คือเรามาดูที่ในตัวส่วนของระยะ
ค่ะ carry ค่ะ
นะครับซึ่งตอนนี้ระยะตัวเลขที่ขึ้นก็คือ137
carry 137
แล้วสปินก็คือ 5,605 นี่เหล็กเลย
เหล็ก7ค่ะ
และ
ก็
เคยจำเหล็กตัวเองไหมว่าสปินมันควรจะเป็นประมาณเท่าไหร่
ปกติเหล็ก7ก็ 6,000 ถึง 7,000
6,000 ถึง 7,000
ซึ่งอันนี้ก็โอเค
ตอนนี้ก็จะต่ำกว่าปกติของเราหน่อย
ต่ำกว่าปกตินิดนึง ช็อตแรกของวัน
โอเค 5,600 137 อันนี้เอาเป็นว่าโจทย์พี่ว่างี้ดีไหมตีอีกสักลูก2ลูกดูค่ามาตรฐาน
ได้ค่ะ
เราจะได้คุยกันว่า
แบบคลีนนะ
คลีนมาตรฐานประมาณเท่านี้เอาค่าเฉลี่ยก็ได้เดี๋ยวเราตีสักลูก2ลูกแล้วกัน
ได้เลย โอเค
นายครับแคดดี้ช่วย
จะดีเท่าลูกแรกไหมคะเนี่ยพี่เจ
โอ้ลูกแรกเกือบลงอ่ะ
ไม้สะอาดแล้วตีดีพี่เจ
กลับมาแข่งเหอะ ฮะ เดี๋ยว
130
ผมว่าผมไล่ออกจากการเป็นพิธีกรรายการดีกว่าครับไล่กลับไปสู่ทัวร์ชีวิต life tour ดีกว่าครับตีอย่างนี้ควรจะกลับมาแข่งนะน้อง
ต่างจากเดิมหลาเดียวค่ะพี่เจ
138
สปิน 6,000
6,019 ก็พอๆกับ
เมื่อกี้ 5,600 โอเค
มากกว่าเมื่อกี้หน่อย 5,600 ต่างกันมา
ประมาณนี้แหละ
400 500 ก็ไม่ได้ดิ้นมากจนเกินไป
ค่ะ ถือว่ารับได้
ถือว่าอยู่ใน ค่ามาตรฐาน
ball speed ต่างกันแค่1 mile per hour
เหล็กเดิมคราวนี้
โอเค
เรามาลองแบบเปื้อนดูบ้างไหนลองช่วยกรุณาสวิงลมให้ไม้มันเลอะนิดนึง
เพิ่มเติม
เพราะสถานการณ์ความเป็นจริงของกอล์ฟมันมีเหมือนกันนะ ที่สวิงลมแล้วอยู่ดีมันก็ เปื้อนขึ้นมา
แต่สำหรับเรานี่คือจะตั้งใจขุดนี่รู้สึกสงสารย่ามากเลยพี่เจ
สนามก็เนียนใช่ไหม <laughs> เกรงใจใช่ไหม
เกรงใจย่ามาก
ไหนดูดินี่โอเคเนี่ย เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นจริงได้เพราะว่าเราสวิงลมเสร็จปุ๊บ มันเปื้อนหญ้าขึ้นมา
ใช่
นะหรือเปื้อนดินขึ้นมาแล้วบางทีเราก็ตีต่อเลย
ขี้เกียจยื่นให้แคดดี้บางทีแคดดี้อยู่ไกลอีก
ใช่ใช่โอเคนักกอล์ฟส่วนมากคงเช็ดออกเคาะเท้าออกอะไรสักอย่างออกนะครับแต่ว่าทั้งนั้นทั้งนี้สมมุติว่าลืม
สมมติว่าลืมดูว่าจะเกิดอะไรขึ้นนะ
ไหนลอง โอเค
โอ้โห
ในแง่ผลงานมีความแตกต่าง
เลี้ยวเลยอู้
ในแง่ผลงานมีความแตกต่าง ในแง่ตัวเลข
พี่เจหายไปเกือบ 10หลา
เฮ้ย carry ระยะหรือ129ของเดิมเมื่อกี้
จาก 138
37 38 2ทีใช่ไหมนี่เหลือ129ลดลงไป8หลาแต่ spin ตัวเลข spin ขึ้นฮะ
เออ ทำไมมันขึ้น
ตัวเลข spin ขึ้นฮะเป็น 7,300 ที่สรุปได้แน่ๆอย่างการทดลอง1ครั้งคือมีความแตกต่าง มีความเปลี่ยนแปลง
ค่ะ
แต่ จริงๆแล้ว
ball speed drop ไปประมาณ 2-3 mile per hour
โอเค เดี๋ยวลองอีกลูกแล้วกันคราวนี้ลองเปื้อนแต่คราวนี้เปื้อนแบบเปื้อนเปียก เนี่ยเอาน้ำแร่มาล้างไม้เลยเนี่ยโหร่ำรวยขนาดไหน
รายการนี้ไม่ต้องพูดถึงเลยจริงๆโอเคค่ะ
โอเคไม่ตอนนี้เปียก
นี่ไม่ตรงเพราะมันเปียกใช่ไหมพี่เจ
ไม่รู้เธอดัดหรือเปล่าเธอแกล้งคนดูวะเนี่ย
เฮ้ยเหมือนตอน clean เลยอะเลขตัวเลขนะ
เฮ้ยไม่แตกต่าง
carry 137 ball speed เนี่ย100ถึง101 spin 5,600
ตัวเลขแทบไม่ต่างกับช็อตแรก
เปียกได้
ที่ตี
ใช่
เลยซึ่งแปลกใจตอนแรกนึกว่าระยะไม่ต่างแต่สปินน่าจะน้อยลง
ค่ะ spin น่าจะ ถูกต้อง
แต่ลูกเดียวไม่พอมึงลองอีกสักทีไหม
ลองเปียกอีกทีดีไหม
โอเค
โอเค
เอาให้ชัวร์ๆเอาลูกเปียกด้วยอ่ะคราวนี้
โอเค
นะ
นี่คืออยากจะเห็นความแตกต่างอ้าวดื่มด้วยโอเค โอ้
เฮ้ยเธอตีดีมากนะเนี่ย
ชอบอ่ะพี่เจ อุ้ย103เหมือนเดิม ตัวเลขเหมือนเดิม3ตัวพี่เจ
ตอนนี้เนี่ยผมเริ่มงงกับชีวิต เพราะว่าลักษณะนี้รายการเราเคยทำทีหนึ่ง
ค่ะ
เราเคยเจอว่าลูกกอล์ฟเปียกหน้าไม้เปียก spin ลดแต่อันนั้นตีด้วยเวจ
อืม อ่า
อันนั้นตีด้วยเวจ อันนี้เหล็ก7ของเชอรี่
ค่ะ
ออกมา137 5,674 หลาตัวเลขแทบเท่าเดิมเดะ
พี่เจแต่ขออวดว่า side spin 0
เน่
คือตรงเป็นเส้นอ้าว
กลับไปทัวร์ไหมครับ กลับไปทัวร์ไหมครับ
มันได้อยู่มันอยู่ที่เดิมไงเลยตีได
อ๋อ้ บังเอิญช่วงนี้ทัวร์ไม่มีแข่ง
โอเคอยู่ตรงนี้แหละค่ะอย่าเพิ่งไล่ออกนะคะ
ไม่รู้แหละว่า ถ้าลองหลายๆลูกแล้วจะเป็นอย่างนี้ไหมแต่ตอนนี้เราก็ลองตีไป 4-5 ลูกแล้วนะครับอย่างน้อยที่สุดไอตอนที่มันเปื้อนหญ้ามีผลเห็นเลยว่ามีผล
ค่ะ ค่ะ ใช่เป็น10 หลา
นะครับ speed ระยะตก
ค่ะ
แต่เปียกอาจจะไม่เท่าไหร่
อืม
ถ้าเราตีสั้นลงเพราะเปียกเป็นไปได้เพราะว่า condition ของสนาม
ค่ะ
จุดตกมันนิ่มลงลูกมันไม่คลายตัว
อ่าใช่
มันอาจจะเป็นไปได้เพราะเหตุผลนั้น
ค่ะแต่ในเรื่อง
แต่
contact เนี่ยรู้สึกว่าเปียกก็ contact ได้เหมือนเดิมเลยไม่ได้รู้สึก
อย่างน้อยด้วยคนที่สวิงดีแล้วเหล็ก7คนนี้เดี๋ยวอาจจะต้องลองอีกทีด้วยเหล็กสั้นซะหน่อยเพราะคราวที่แล้วที่พี่ลองเนี่ยเวจรู้สึกว่ามีผล
รำคาญอะไร เหล็กสั้นลงอ่ะ ค่ะ เวจคิดว่าน่าจะมีเหมือนกัน
มันไม่แน่มันอาจจะมีผลแค่เหล็กสั้นก็ได้นะเดี๋ยวเราไปลองระยะสั้นกว่านี้เพราะตอนนี้เราอยู่ประมาณ137หลา
อ่ะ ดี ค่ะ
ตอนนี้เราขยับมาระยะสั้นกว่าเดิม
ค่ะอยู่เวจ
ระยะ ตีเวจแล้วเพราะฉะนั้นเดี๋ยวมาดูแล้วกันว่าเวจ สะอาด แล้วก็
เปื้อนเปียก
เปื้อนเปียกเป็นยังไงบ้างโอเค
เป็นยังไง
เรา
คาดว่าน่าจะมีผลกว่า
มาทำความสะอาดเลยไหมครับนายครับ เอาให้ชัวร์นะฮะ
แคดดี้กิติมศักดิ์ค่ะ
โอเค เวจก็จะมุมชันกว่ามีรอยบนเวจนิดหน่อย
อ่า ค่ะ
carry โดนเป็นไงเมื่อกี้ความรู้สึก
ยังไม่เต็มยังไม่เต็มมากเท่าไหร่
โอเค
อ่ะ71
71 หลา 9,698 หลา ตัวเลข spin ผมว่าดูโอเคนะ
ค่ะ
เวทกี่องศาเนี่ย
56
โอเค ตัวเลขแถว 9,000 หมื่น
ค่ะโอเค
ถ้าผู้ชายก็อาจจะตัวเลขสูงกว่าผู้หญิงหน่อยโดยทั่วไปแล้วนะครับ
ค่ะ
เดี๋ยวเราลองเพิ่มอีกสักลูก2ลูกเลยแล้วกัน
โอเคได้
ลองสะอาดอีกหน่อยแล้วกันนะ
ลองสะอาดอีกสักลูกสองลูกนะ
ตั้งมาตรฐานก่อน โอ้นี่เข้าเป้า หยุดอะ
72 <laughs> ตัวเลขเหมือนเดิมเลยพี่เจ ตั้งใจจะตีสัก75
สั้นกว่าเมื่อกี้5หลา
ระยะมันสั้นไป
พอไหมสำหรับลูกคลีน พอใจไหม
อีกทีได้ไหมพี่เจ
โอเคโอเคเอาอีกลูกมา
โลภมากอีกแล้ว
ขำตัวเองเหรอ
เท่าเดิมอะ 71
ตีเท่าเดิมเลยอ่ะ ทันโทษเธอสม่ำเสมอมากนี่สปินน้อยกว่าเดิมด้วย
71 72 71
ดีแล้ว
มันสั้นสม่ำเสมอค่ะ
คนเรามันโลภมากนะ ตีสม่ำเสมอ3ลูก71 72 71ไม่พอใจเหรอยังจะไม่พอใจอีกเหรอ
มันสั้นกว่าธงเลย อ่ะ
เลือกเหล็กผิดเปล่า
ใช่น่าจะเป็นอย่างนั้นแต่ไม่เป็นไรเรามาเทสเรื่องเปื้อนกับเปียกกันนะ
<laughs> ระยะตีถือว่าค่อนข้างดี
โอเค
แต่ตัวเลขถือว่าใช้ได้อ่ะเดี๋ยวเรามาลองไม้เปื้อนดูบ้าง
ได้ค่ะ
นะ
พี่เจมันใกล้ธงกว่าเดิม
เฮ้ยมันถอย
<laughs>
ฉันดูด้วยสายตาเปล่าครับนี่ไง
สปินเพิ่มมาเกือบพัน
ฉันคาดการณ์ไว้ล่วงหน้าว่า77ทำไมเธอตี
ทำไมระยะมันเพิ่ม
สิ่งที่เกิดขึ้นคือ จาก71 72ขึ้นมาเป็น 77ก็คือระยะเพิ่ม
ค่ะ ค่ะ อันนี้ไม่แน่ใจว่าเราอาจจะตี แรงขึ้นด้วยหรือเปล่าเพราะว่าด้วยความที่ลูกแรกๆมันสั้นอันเนี้ย
แต่สปินชัดเจน
สปินเพิ่มแน่นอน
9,800
ค่ะ
ไม่ได้เยอะแบบเวอร์แต่เพิ่มกว่า2ลูก3ลูกแรก
ค่ะ ใช่
นะครับเพราะฉะนั้นไม้เปื้อนทรายด้วยแหละมั้ง
ค่ะ
มันก็เลยกลายเป็นว่าทำให้กัดลูกมากกว่าเดิม
สปินเยอะขึ้น
เราไม่ได้แนะนำทริคอะไรที่มันเป็นวิชามารทั้งสิ้นนะคุณไปจัดการของคุณเองผมไม่เกี่ยว
ถอยเลย ผิดกฎนะนะเมื่อกี้ใช่ไหม
ผม <laughs> ฉันอุตส่าห์บอกว่าฉันไม่
พอก
<laughs> เราทดลองดูเล่นๆครับว่าระหว่างมีไม้ที่สะอาดกับไม่สะอาดมันมีผลยังไงนักกอล์ฟต้องลองนะครับแล้วก็ควรจะลองกับตัวเอง
ค่ะ ค่ะ
อย่างเมื่อกี้ ที่รีตีไปเนี่ยลูกสุดท้ายที่ติดทรายนิดเนี่ยถอยชัดเจนเลย
อืม
ผมว่าทัวร์โปรเขาก็ค่อนข้างรู้อยู่แล้ว
ค่ะ
ว่าเวลามันมีทรายนิดๆเนี่ยมันจะกัดกว่าเดิม
ใช่
ใช่ไหมเพราะฉะนั้นสถานการณ์พาไปเราบางทีเราอาจจะว่าเฮ้ยลูกนี้เราไม่เช็ด ถ้าคุณเอาขึ้นมาพอกอย่างทำเมื่อกี้นี้น่าจะผิดกฎอยู่
อันนั้นคือตั้งใจ
นะ
<chuckles> โปะลงไปเลย
ไหนๆก็ได้แต่ถ้าเกิดว่ามันเปื้อนแล้วคุณเลือกที่จะไม่เช็ดและมันมีผลต่อลูกไปในทิศทางที่คุณต้องการอันนั้นเราไม่ว่ากันอยู่แล้วเพราะมันไม่มีคุณไม่ได้โกงอะไรมันเหตุเกิดขึ้น
ก็ ทำไป
ยังไม่จบ คิดว่าไหนๆลองทั้งทีควรจะไปลองระยะ
ขอบกรีนด้วยว่าเป็นไงค่ะ
ใกล้ๆว่ามีผลด้วยไหม นะไหนๆเราก็ต้อง clean hand ทั้งทีใช่ไหมเดี๋ยวต้องล้างแล้วเนี่ย คราวนี้มาลองข้างกรีนกันดูบ้าง
ค่ะ
เครื่อง Foresight จับได้
จับได้หมด
ไม่ดีนะ
พัดยังจับได้เลยพี่เจ
Portable เล็กแล้วก็ใช้ได้หมดทุกลูกโอเค work
work ค่ะพี่เจเป็นคนชิปให้ดูนะ
ได้
clean กับเลอะ
ไปเลยคุกเข่าเช็ดไม้ให้ฉันเลย
เดี๋ยว คุกเข่าเช็ด ได้โอกาสใช้น้อง
<laughs>
โอเค
โอเคไม้สะอาด
ระยะดีมาก
ดีมากหน้าไม้ไม่ดีค่อยทีค่อยที
ขออีกทีอ่ะ
ใช้คุ้มใช้คุ้ม
ใช้ <laughs> เมื่อกี้เราใช้เขาไว้เยอะ
ตกลงฉันเล็งธงเล็งกล้องเนี่ย
ให้ชนขากล้อง
ตัวเลขคือ
3,100 3,200ค่ะลูกแรกประมาณ 2,600อ่ะ
อ๋อเมื่อกี้ดูด้วยเหรอลูกแรก
ดูด้วย
อ๋อผมให้ลืมให้คนแฟนๆที่บ้านดูว่าเท่าไหร่แต่ swing size แค่นี้ spin มันไม่จัดอยู่แล้ว
อ่าใช่
ถูกไหมมันไม่ควรจะจัดยกเว้นคุณตั้งใจตี
ประมาณนี้ค่ะ
spin นั้นเราปล่อยให้ทัวร์โปรไทย ในเอเชียนทัวร์เขาทำกันนะแต่ของเราประเภท
อันนี้ลูกธรรมดาแบบตกแล้วโร
chip and run ตกแล้ววิ่งต่อ
ปล่อยวิ่ง ประมาณนี้ ลองแบบยังไงดีพี่เจเอาเปียกพร้อมทราย
เดี๋ยวลองเปียกดูดีไหม
<laughs> โอเค โปะให้ <laughs> จัดให้ค่ะ
ไม่ยอมมือเปื้อนด้วยให้ทำเองคิดดูเมื่อกี้ฉันพอกให้อย่างดิบดี
<laughs> พี่ลอง
โอเค
<laughs> ให้บอกอีก
ปั๊บขึ้นจากบ่อทรายขึ้นมา
อุ้ยดีกว่าเดิมเปล่าพี่เจ
ฮะ
ลงเลย
สั้นกว่าเดิมหน่อย
<laughs> อ่ะ
อุ้ยสปินน้อยลง
1,500 1,600
เมื่อกี้ 3,000 กว่า
ใช่
มันต้องมากขึ้นไหมเหรอถ้าเทียบกับของเดิมที่เธอทำอ่ะ
งงไหม พี่เจชิปเหมือนเดิมวะเนี่ย
หลังลูกปะเนี่ย
<laughs>
ลอยทีไหม
1,300 1,400โอ้พี่เจ สงสัยต้องพอกทุกช็อตอะ ทำไมมันใกล้กว่า คลีน
ตกลงได้บทสรุปไหมเนี่ย 1,399
ไม่เหมือนที่คิดไว้อะ
นึกว่าจะ spin มากขึ้นใช่ไหม
นึกว่าจะสปินมากขึ้นเพราะเคยลองเล่นๆกับเพื่อนไง
เมื่อกี้เราลองตีเต็มช็อตมีทรายติด spin มากขึ้น
ใช่
แต่พอขอบกรีน spin น้อยลงเหรอ
ใช่อาจจะลี่คิดว่าอันเนี้ยมันเป็น chip and run มันไม่ได้ใช่ลูก flop ไม่ใช่ลูก wedge เต็มวงเพราะฉะนั้นอาจจะ
โอเค
ก็
แต่ถามว่ามีผลไหมมีผลแน่นอนเพราะลูกแรกไม้สะอาด
มีผลต่างแน่นอน
3,000 กว่าขอสะอาดอีกทีกันไหนๆก็ไหนๆละ
ได้ได้ ใช้
รู้ทันนะ
โอ้ ถ้าไม่ชนนี่ลงนะพี่เจ
ไปบ่อยเอ้ยแต่นี่ไงสปินขึ้น
3,200 3,300
สรุปได้2แนว
ค่ะ
แนวที่1คือโปลี่ตีไม้เปื้อนและสปินเยอะ แต่ถ้าเป็นเจจะไม่ใช่
ไม่น่า อันนี้หลักการ <chuckles>
อ๋อเหรอนี่ไม่ใช่หลักการใช่ไหม สรุปคือถ้าตีเต็มวง
ค่ะ
ดูเหมือนว่าถ้าไม้เปื้อนๆเหมือน spin
เป็นเยอะขึ้น
ขึ้นมาเปื้อนดินนะเมื่อกี้ที่พูดถึงไม่ได้เปื้อนน้ำนะ
ทั้งดินทั้งทรายเลยนะ ทั้งเหล็ก7กับเวจเต็มวง
แต่พอมาเป็น chip and run
ค่ะ
ในกรณีนี้สำหรับผมคือไม้สะอาด spin ดูดีกว่า
อ่า
มี spin รอบขึ้นมาตั้ง 3,000 กว่า
ค่ะ
ตอนไม้เปื้อนเหลือ1,000 กว่า
อืม
ลอง 2-3 ทีมีค่าเท่าๆกัน
ใช่สำหรับ chip and run ขอบกรีน
นะครับ ไปลองกันเอง ประเด็นก็คือเมื่อไม้เปื้อนกับไม้สะอาด spin rate ที่ออกมาไม่เท่ากัน
ถูกต้อง
ไปลองด้วยตัวเอง บทเรียนตัวเองแล้วลองใช้ให้มีประสิทธิภาพมากขึ้นแล้วกัน
ค่ะ
เอางั้นแล้วกันดีไหม
ดีค่ะ
จะได้ใช้คุมชะตาชีวิตตัวเองเดี๋ยวว่าเชื่อเราไปทำตามบอกไม่เห็นเหมือนเลยอย่างเงี้ย
ต้องซ้อมอ่ะ ไม่งั้นจะงง ใช่ เออ
คุณไปลองเองแล้วคุณเชื่อตัวเองดีกว่า แต่มันไม่เหมือนกัน
ช่วง Showcase สนับสนุนโดย น้ำแร่ธรรมชาติตราช้าง